ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตหน้าร้านกันเช่นเดิมนะคะ เย็นวันที่ 21 มิถุนายน 2568 ค่ะ หน้าร้านของเราก็รถมีหลากหลายรุ่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รถไถมือสอง และอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 080-4141669 085-087-6581 ค่ะ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั้ง 2 เบอร์เลยนะคะ ร้านของเราก็เปิดบริการทุกวันค่ะ 8 โมงเช้าไปจนถึง 17.30 น. ไม่มีวันหยุดนะคะ จำหน่ายเงินสดค่ะ ไม่มีไฟแนนซ์ให้นะคะ ท่านไหนสนใจรถไถมือสอง สวยๆ ราคาเบาๆ ราคาคุณภาพนะคะ ก็แวะมาหาเราได้ค่ะ เจ้าของร้านใจดีค่ะ พูดคุยง่ายนะคะ โปรโมชั่นจะหมดเดือนมิถุนาแล้วนะคะ จะหมดเดือนมิถุนาแล้ว จากวันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนค่ะ โปรโมชั่นของรถไถคูโบต้าลดให้คันละ 10,000 บาทค่ะ พร้อมกับมีของแถมอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดท่อไอเสียนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เพิ่มเติมให้ค่ะ คันแรกนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ L4708 ตัว DT แบบเสากลมแบบนี้นะคะ ตัว DT จดทะเบียนปี 56 ค่ะ ปีสุดท้ายเลยนะคะ คันนี้สวยๆเดิมๆค่ะ สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ชุดใบดันแบบขานโค้งค่ะ 1,100 ชั่วโมง ผ่านได้เป็น DH 24 6F มาสวยๆเลยนะคะ 349,000 บาทค่ะ 349,000 บาท ยางหน้ายางหลัง 80% เลยนะคะ ใบดันดินหน้านี้เต็มๆสวยๆเลยค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหา L4708 อยู่มีคันนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ MU 4902 ค่ะ ปี 64 ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนตัวรถสวยๆเดิมๆเลยนะคะ คันนี้ 549,000 บาทค่ะ 549,000 บาท 85 ชั่วโมงการทำงานค่ะ L4508 ตัวนี้เป็นตัว DT ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนนะคะ ตัวนี้ตัว DT ยางหน้า 75-80% ยางหลังอยู่ที่ 80% ได้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 219,000 บาทค่ะ 219,000 บาทตัว DT นะคะ L4508 DI Special ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ตัวนี้ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวน คันนี้เราใส่ยางใหม่ให้ 4 เส้นนะคะ 269,000 บาทค่ะ L3608 SP แบบคานโค้งนะคะ ตัวนี้ชุดใบดันแบบคานโค้ง แล้วก็มีผานพวนได้ยางใหม่ 4 เส้นค่ะ 269,000 บาทค่ะ L3608 ตัว DT นะคะ L3608 ตัว DT ตัวนี้สวยๆเลยค่ะ 259,000 บาทค่ะ 259,000 บาท ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวน 40 DT ติดจองค่ะ 40 SP ติดจอง L40 SP ปี 65 ค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มีผานพวน คันนี้สวยเดิมทั้งคันสีเดิมโรงงานมาเลยนะคะ 900 ชั่วโมงค่ะ 439,000 บาทค่ะ 5018 SP ปี 64 ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ยางหลัง 85% ยางหน้าเราใส่ให้ใหม่สีเดิมทั้งคัน ตัวนี้ 499,000 บาทค่ะ L5018 SP ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ สวยเดิมทั้งคันสีเดิมทั้งคันนะคะ ตัวนี้ 539,000 บาทปี 66 นะคะ 5018 DT ค่ะ ตัวนี้ปี 62 ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานบุกเบิกนะคะ ตราช้างสวยๆค่ะ เก็บสีสันเป็นบางส่วนนะคะ แต่ว่าภายในห้องเครื่องไม่ได้เก็บค่ะ ตัวนี้ 419,000 บาทค่ะ L5018 ตัว DT ปี 62 ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนใหม่ให้ใบ 24 นะคะ เก็บสีสันเป็นบางส่วนค่ะ แล้วก็ภายในห้องเครื่องเราก็ไม่ได้เก็บนะคะ 2 คันนี้เรามีฟรียางหน้าให้ใหม่ 1 คู่นะคะ มูลค่า 5,500 บาทค่ะ ตัวนี้ คันนี้ 429,000 บาทค่ะ L4018 SP ตัวนี้ปี 65 นะคะ ตัวรถ ตัวถ่วงด้านหน้าแล้วก็มี RX 165 EE E เป็นโรตารี่นะคะ ใช้งานไม่เยอะค่ะ สีเดิมทั้งคัน สวยเดิมทั้งคันเลยนะคะ 359,000 บาทได้ 40 แรง SP ปีใหม่ๆออกไปใช้งานนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ คันนี้เป็น L3218 นะคะ แต่ว่าติดสติกเกอร์ L40 ค่ะ ยางหลังเขาจะไม่เท่ากันกับ 40 ตัวแท้นะคะ ยางหลังเขาจะต่ำกว่าค่ะ เขาจะเล็กกว่านะคะ ตัวนี้พอดีสติกเกอร์ 32 แรงเราไม่มีนะคะ สั่งศูนย์ก็ยังไม่ได้สินค้ามาก็เลยติด 40 ให้ไปเลยนะคะ แต่ว่าสเปคการขายก็คือ 32 แรงเครื่องยนต์ 3 สูบนะคะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานบุกเบิกตาช้างให้ค่ะ 329,000 บาทค่ะ ฝนลงแล้วนะคะ B2140S ปี 64 สวยๆเลยค่ะ สวยเดิมทั้งคันเลยนะคะ ใช้งานมาน้อยๆค่ะ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 229,000 บาทค่ะ ตัวรถผานดันผานพวนโครงกันอ้อยนะคะ 229,000 บาทค่ะ B2140S ค่ะ คันนี้ปี 65 นะคะ ตัวรถแล้วก็โรตารี่ค่ะ ตัวรถแล้วก็โรตารี่สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ RX 85B ค่ะ ตัวนี้ 199,000 บาทค่ะ 199,000 บาทนะคะ ค่ะ ชอบคันไหนก็โทรเข้ามาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งให้ฟรีในระยะ 1-300 กม.ค่ะ แต่ว่าทางเราจัดส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ยันมาค่ะ แยกออกมาไว้คันเดียวนะคะ เพราะว่าเขาเหลืออยู่คันเดียวสำหรับตัวยันมาค่ะ EF 393T ปี 62 ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผาน 6 นะคะ ตัวนี้ ยังใหม่ 4 เส้นค่ะ 259,000 บาทค่ะ 259,000 บาทค่ะ ลดให้ 10,000 บาทนะคะ เท่ากับตัวคูโบต้าเลยค่ะ ตัวนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะสำหรับ เขาเรียกว่า <laughs> ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องของเราเนาะเพื่อที่จะ ได้ดูอัปเดตรถในแต่ละวันกันค่ะ 0804141669 นะคะ ติดต่อเราได้โดยตรงเลยค่ะ เจ้าของร้านรีวิวรถไถเอง ขายเอง จัดส่งสินค้าเองนะคะ ทางเราไม่มีเซลล์นะคะ ร้านของเราไม่มีเซลล์ค่ะ มีเจ้าของร้านขายเองค่ะ มีแค่เวลาที่ไม่อยู่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ทีมงานช่าง ทีมงาน แม่บ้านดูหน้าร้านให้ขายสินค้าแทนให้นะคะ แต่ว่าไม่มีเซลล์นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างในอุปกรณ์ขอผ่านนะคะ มี 5018DT รอจัดส่งชุมแพวันจันทร์นี้นะคะ พวกนี้ก็เป็นโรตารี่ค่ะ ตัวตัดหญ้าสต็อกหมดนะคะ ของจะเข้าใหม่วันอังคารนี้นะคะ L4018 SP อีกคันหนึ่งค่ะ เป็นรถตักนะคะ เป็นรถตักปี 66 200 กว่าชั่วโมงค่ะ 169,000 บาทค่ะ รถของเราก็มีเท่านี้นะคะ นอกจากจอห์นเดียร์แล้วก็ฟอร์ดที่ไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ไม่ได้อยู่ในรีวิวนี้เนาะ นอกนั้นของเราหลักๆของช่องของแม่ค้าน่ะแม่ค้าจะลงเป็นคูโบต้าแล้วก็ยันมาค่ะ ส่วนฟอร์ดจอห์นเดียมันจะเป็นช่องของเฮียอีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่อง YouTube บัญชา ว.เจริญแทรกเตอร์สำรองนะคะ จะเป็นอีกช่องหนึ่งค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กับสวัสดีทุกท่านค่ะ ฝนลงแล้วนะคะ